بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ศรัทธาชนผู้มีอีหม่านที่รักและเคารพทุกท่านครับ เรื่องของนรกเป็นสิ่งที่น่ากลัว นะเรื่องของการทรมานในขุมนรกเป็นสิ่งที่น่าสะพรึงกลัว แล้วก็น่าหวาดกลัวเป็นอย่างยิ่ง บางคนบางครั้งอาจจะบอกว่าเมื่อลงโทษลงนรก ใช้เวลาเป็นนานๆเชื้อเพลิงจะหมดไปหรือเปล่า หรืออาจจะเบาลงไปบ้าง หรืออีกในหนึ่งจะมีคำถามว่าเชื้อเพลิง ที่จะมาทำการทรมานชาวนรกนั่นคืออะไร ก็คงต้องบอกว่าแน่นอนเหลือเกิน เป็นอะไรที่อยู่ที่พวกเรานี่แหละ นั่นก็คือเชื้อเพลิงของไฟนรกก็คือหิน แล้วก็ตัวของมนุษย์เอง อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่ายาอัยยูฮัลลซีนะอามานูกูอัมฟุซะกุมวะอะฮลีกุมนารอ นะโอ้ผู้ศรัทธาทั้งหลายจงรักษาตัวตนของพวกท่านและก็ครอบครัวของพวกท่านให้พ้นจากไฟนรก โดยการอะไรล่ะครับโดยการทำสิ่งที่อัลลอฮฺใช้ออกห่างจากสิ่งที่อัลลอฮฺห้าม นะครับ เมื่อการออกห่างสิ่งที่อัลลอฮฺห้ามทำสิ่งที่อัลลอฮฺใช้มันจะมีโอกาสที่ทำให้เราได้รอดพ้นจากไฟนรก แล้วอัลลอฮฺก็กล่าวต่อว่ากูดุฮันนาสุวัลฮิญาเราะห์ เชื้อเพลิงของมันก็คือมนุษย์แล้วก็หินนั่นเอง หินคืออะไรหินก็คือรูปปั้นรูปเจวิตที่พวกเขานั้นกราบไหว้ หรือแม้กระทั่งถ้าเขาไปกราบไหว้ต้นหมากรากไม้มันก็จะมาเป็นเชื้อเพลิงที่จะเผาพวกเขานั้นทั้งหมด เพราะฉะนั้นนะครับให้สะพรึงกลัวให้ระวังไว้ให้ดีว่าเชื้อเพลิง มันไม่มีคำว่าหมดมันมีต่อเนื่อง เอาแล้วก็มีอายะหนึ่งบอกว่าอินนะกุมวะมาตาบูดูนะมินดูนิลลาฮิ ฮาซาบูยะฮันนัม แท้จริงพวกท่านคือมนุษย์กันเองนี่แหละนะครับวะมาตาบูดูนและสิ่งที่พวกท่านกราบไหว้ก็คือพวกไฟนรกไอ้พวกหินทั้งหลายนะรูปเจวิตรูปหินรูป เจวิตทั้งหลายที่ทำมาจากหินเนี่ยมินดูนิลลาห์นอกจากอัลลอฮ์ ฮาซอบุนฮาซอบูยะฮันนัมนะครับมันจะอะไรนะเป็นเชื้อเพลิงที่จะเผาไหม้เรา ด้วยกับความร้อนแรงศรัทธาชนผู้มีอีมานที่รักและเคารพทุกท่านครับนึกถึงเรื่องนรกให้เยอะๆให้มากๆเราจะได้มีความอดทนที่จะทำสิ่งที่ดีแล้วก็ได้มีกำลังใจในการทำดีเพื่อให้รอดพ้นจากไฟนรก และสำนึกไว้เสมอว่าเชื้อเพลิงของมันมีมากมาย ไหนจะเป็นหินที่เรากราบไหว้ไหนจะเป็นต้นหมากรากไม้ที่เรากราบไหว้ไหนจะเป็นตัวของมนุษย์กันเองนะครับในการที่จะเป็นเชื้อเพลิง มีหะดีษของท่านรอซูลนะครับซึ่งนำเสนอไปครั้งหนึ่งแล้ว นะครับหินที่ นรกนั้นมันลึกเหลือเกินนะครับ หินใช้เวลาเดินทางถึงเจ็ดสิบปี จึงจะถึงก้นนรก นั่นหมายความว่านรกมันยิ่งใหญ่สามารถจะจุผู้คนได้อย่างมากมาย ขอให้พวกเราเกรงกลัวนรกปฏิบัติตามคำสั่งของอัลลอฮ์กันทุกคนนะครับวะบิลลาฮิตตอฟีกวะฮิดายะฮ์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์